ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ
จะปล่อยแล้วนะ
เออ เร็วๆเถอะแป๊บนึง หนู แม่งมดกัดกูเกลียดชีวิตในบ้านนอก
ปล่อยนะ
เออ ปล่อยเลย
จูนบุยบุย
ลาก่อนนะจูน เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว
จูน
ไม่เจอได้มันก็อยู่ในบ่อนี่แหละ
ก็อยู่ในบ่อ
มาก็ให้
เจ้าพญาบ่อ
ให้อาหารมันละกัน โอ้โห ยังมีความสุขเลยเนี่ย ไป น้ำใสปิ้งเลย
สดชื่นป่าวะน่ะ เมาหัว
มันยังมึนๆอยู่สักพักหนึ่ง